ฮู้ก่อว่าเฮาเป๋นใผ เฮาคือคนล้างจาน แต่มีร้านนักขนาดเลยนะตี้จ้างเฮา แต่เฮาบ่ไป เพราะอะหยังฮู้ก่อ ก็เพราะนี่ไง ข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง หากิ๋นตี้ไหนบ่ได้แล้วนอกจากแม่สาย และลำตี้สุดของเฮาก็คือร้านป้านวลนี่เอง แป้งตี้นุ่มๆ รสตี้นัว เครื่องปรุงตี้เข้าถึง ใส่ไข่และไส้กรอก หอมเตะจมูก เป๋นอาหารหลักตี้ต้องกิ๋นในทุกๆ วัน น้ำลายฮกเลย มาแล้ว อาหารจานโปรดของเฮา
นางมาเฮ็ดสังตี้ดี ไปล้างจานไป